วันนี้กลับมา ทำงาน เป็นพิธีกร
Thank you so much นะคะคุณสารเดช Thank you so much ต่อไป
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้
เวที Miss International Queen
ไพบูลย์นะคะ Business Development Director
ทำมาหลายทีแล้ว
รามสิริ Hospital และทีมค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
และจะบอกว่าทุกปีมันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ และความสามารถของคนลงแข่งทุกปี เก่งมากยิ่งขึ้นครับ แล้วแล้วพอเราได้ทำงานคุณภาพแบบนี้เรารู้สึก อิ่มใจ รู้สึกเติมเต็ม แล้วก็มีโอกาสได้ ได้กลับมาเหยียบเวทีอีกครั้งก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่อั๋นกับคุณคุณจ๋าด้วยที่ที่เปิดโอกาสให้โชว์ความสามารถ เต็มที่แบบนี้ แล้วก็หวังว่าคนจัดงานเขาจะ happy กันแล้วกัน
ขออนุญาต
ตื่นเต้นไหมมีมีมีความกังวลอะไรไหมคะบนเวที
ไม่เลยครับ
เพราะว่าหลาย ๆ คนน่าจะจับตามองการทำงานครั้งนี้เลยอ่ะ
ขออนุญาตนะคะค่อยๆอ่า
ไม่เลยครับ พร้อมมาก พร้อม ผมไปยืนดู เวทีอีเวนต์หลายงานมากในระหว่างที่เราไม่ได้ทำ แล้วเราก็รู้สึกว่าแหมถ้าเป็นเราเนี่ย เราจะเติมตรงนี้นะ เราจะใส่ตรงนี้ มันจะมัน มันสามารถทำให้สนุกกว่านี้ได้ แต่มัน มันยังไม่ใช่โอกาสของเรา เพราะฉะนั้น เราเข้าใจครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาคิดถึงตลอด
โอ้โหผมผมนอนฝันทุกคืนเลยครับ เพราะเรารู้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ และเรารู้ว่า เราสามารถ
โอเค เรียบร้อยไหมคะ
ทำ เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ดี
โอเค one more time นะคะ one two three
พอๆ กับคนอื่น
เห็นได้เห็นแอบเอามือสัมผัสบนเวที ตอนขึ้นเวที เห็นตอนขึ้นเวทีแบบมีการแตะเวทีด้วย
เรียบร้อยนะคะ
โมเมนต์คล้ายๆแบบ
โอเค
เด็กใหม่เวลา
ไม่แตะแตะเวที แล้วก็แตะหัวใจเพราะว่านี่คือ
ต่อไปนะคะ
นี่เหมือนร่างกายเรา นี่เหมือนหัวใจเรา แล้วพอได้กลับมาเราแบบว่า เอาละ เดี๋ยววันนี้จะทำให้เต็มร้อยยี่สิบเลย
สำหรับพี่พีเคการเป็นพิธีกร
สำคัญมากเวทีอีเวนต์คือเวทีที่สร้างชีวิตผม ผมมีบ้านมีรถได้ มีชีวิตที่ดีได้ ก็เพราะว่าอีเวนต์ และเราก็รู้สึกว่า เราเราทำมาเยอะจนเราสามารถ สอนคนอื่นได้
ขั้นต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณมิกวชิรวิทย์ปิติสิริธนกูลนะคะ Runway and Beauty Queen
ตอนที่แตะตอนที่แตะเวทีอะค่ะเราได้คิดอะไรในใจหรือได้พูดอะไรกับตัวเอง ไหม
ตอนแตะเวทีก็คือบอกตัวเองว่า กลับมาแล้วนะ แล้วก็ จะทำให้ดีกว่าเดิมอีก
Cheese Girl Cheese
พี่พีเคใช้คำว่า พี่พีเคใช้คำว่ากลับมา
อืม
แปลว่าช่วงที่ผ่านมา
ท่านต่อไปนะคะ Please welcome Miss International Queen Japan
มันหายไปจริงๆใช่ไหมพี่
ก็ก็เท่าที่สื่อทุกคนและคนทั้งประเทศรู้อะครับ
Organization Daisuke Kobayashi ค่ะ
อ่าพอมันมีปัญหา ก็ก็จะมี ก็ บริษัทหรือ event organizer ก็อาจจะสูญเสียความมั่นใจจากเราไปนิดนึง ซึ่งเรารู้นะ เราพลาด แต่ความสามารถบนเวทีหรือหน้าจอทีวีเราอะเรายังเก่งเหมือนเดิม
โลโก้งานคะขอโลโก้เป็นโลโก้งานคะ
ที่ใช้ ใช้คำว่าใช้คำว่าเก่งก็เพราะว่า
มาไหม
เราทำมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว เราทำมาเกินพันชั่วโมงแล้ว
คะ
เรารู้ว่าเราเก่งระดับหนึ่งเลย เราเก่งที่จะสามารถสอนคนรุ่นใหม่ได้ สอนให้เขาใช้อาชีพพิธีกรเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วพอได้กลับมาทำแล้วเราก็รู้สึกเลยว่า ความสามารถเราไม่ได้หายไปไหน
ในวันที่ยังไม่ได้รับโอกาสอะค่ะ มีใจเสียบ้างไหมว่าโอกาสมันจะ
Next นะคะ welcome Miss International Queen U S A Organization Mister Tosh Bravo
หลุดลอยไปเลยหรือเปล่า เรายังมีโอกาสเหลืออยู่ไหมอะไรเงี้ยพี่พี เค
อ่าหลุด
President and Mister Jack Nelson ค่ะ
หลุดจากวงการคงไม่แหละครับ เพียงแต่มันต้องใช้เวลา เพราะว่าข่าวที่ออกไปมันก็มันมันก็ไม่ดีอ่ะเราเราเข้าใจเราเราเข้าใจทุกคนเลย แล้วก็ใจคนที่ว่าเราเราเข้าใจคนที่ชอบเรา เราเราแค่รอวันที่จะกลับมา แล้วก็ฝึกฝนของเรา เราเราอ่านข่าว เราเราพยายามทำให้ตัวเองมันดีขึ้นในระหว่างที่เรียกว่าพักเบรกกันละกัน อืม
ขอถามตรงๆมองคนมองในเรื่องของปัญหาดราม่าต่างๆ มากกว่าความสามารถของเรา
แอบน้อยใจนะว่ากับการแยกไม่ออกระหว่างชีวิตส่วนตัวกับความสามารถ แต่เราเข้าใจสังคมไทย เราเราก็เลยไม่พูด เราก็เลยไม่ไม่ไม่ให้สัมไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่อะไรเลยครับ ก็ยอมรับในสิ่งที่เราทำเราพลาดเองอ่าแต่วันนี้เราได้กลับมาแล้วแล้วเราได้ทำแบบ เราได้ทำอย่างเต็ม ที่
And thank you so much.
แล้วเราก็ถามพี่อั๋นว่า โอเคไหมพี่อั๋นบอกว่าไม่เห็นต้องถามเลย
เหตุผลพี่อ่านไหม คะว่าทำไมถึงให้โอกาสเรา
International Queen นะคะ
ต้องถามพี่อั๋นแหละครับ เพราะว่า
Thank you so much.
ในในวันที่เรามีความสามารถแต่ไม่มีใครให้โอกาส แต่พี่อั๋นให้โอกาส แล้วแล้วเราก็เลยแบบว่าใส่เต็มที่ แล้วหลังจากนี้เราก็คงจะจะพยายามกลับมาทำงานเหมือนเดิม จะพยายามกลับมาทีวีเหมือนเดิม
เดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตถามนอกจากคุยแซ่บโชว์แล้วก็พิธีกรที่ Universe Thailand แล้วค่ะ มีอะไรที่หลุดไปอีกบ้างไหมคะงานพิธีกรอะ
เรียบร้อยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
งานประจำ
ก็งานงานอีเวนต์ทั้งหมด
พอลลี่
ทั้งหมดครับแต่เราเข้าใจนะ เราเราเข้าใจว่าเราพลาด แล้วเราก็ขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ว่าแล้วเราก็พยายามจะกลับมาให้ เหมือนเดิม
Thank you so much ขอบคุณมาก
ถ้า organize ไหนหรือว่าบริษัทไหน ยังเห็นความสามารถอยู่เรียกใช้ได้ครับ รายการทีวีอันไหนที่อยากจะให้รัน อยากจะให้เป็นคนสัมภาษณ์ เกมโชว์ทอล์กโชว์เราพร้อมเสมอ เราเราทำตัวให้พร้อมกับโอกาสเสมอครับ ไม่ว่าโอกาสนั้นมันมันจะหายไป สามสี่ เดือนก็ตาม แต่ไม่เป็นไร มันเป็นสิ่งที่ชีวิตต้องเจอครับ
ขอโทษนะคะพี่เค
งานเนี้ย งานเนี้ยพี่พีเคคิดว่ามันจะเป็นการเปิดประตูให้เราใหม่อีกรอบไหมในการกลับมายืนที่เดิม
ใช่ใช่ครับ ใช่ ตอนนี้ตอนนี้เริ่มมีหลายที่ติดต่อมา แล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยขอบคุณมากนะ จากที่ทุกคนมองข้ามกันหมด แล้วเราก็แบบ อืม เรารู้ว่าเราผิดนะ แต่มันมันไม่ควรจะเอฟเฟกกับงานขนาดนี้ แต่ก็แต่แม่แม่ก็บอกเสมอว่า ถือว่า ถือว่าลูกทำงานมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ถือว่าพักผ่อนแล้วกันลูก
พี่พีเคคิดไหมว่า วันนี้เราจะต้องมายืนพูดว่าเฮ้ยของงานทั้งที่
ของงานกับ
ที่ผ่านมา
พี่พี่คือพี่พีเคอ่ะแล้วก็ว่าเออ
พี่คือพิธีกรตัวท็อปอะในวงการ
อ่าจะบอกว่าไม่ได้ของานนะ ยังยึดติดเหมือนเดิม คือถ้าใครอยากจะ ใครอยากจะให้โอกาส
อืม
ติดต่อมา
อืม
แต่ถ้าวิ่งไปของานสาบานเลยทำไม่เป็น
อืมไม่ไม่ไม่ใช่
พี่พีเคคะ
งานที่หลุดไปเขาได้ให้เก็บผลเราไหมคะว่าเออเรา
เพราะข่าวครับ เพราะเพราะใช่ก็ตรงๆก็คือข่าวข่าวที่มันไม่ดีกับเราอ่ะ เราก็บอกแล้วเราเข้าใจครับ เราพลาดแล้วเราก็ขอโทษ เราพลาดเอง เราเราพลาดเต็มๆแต่ว่าเอ่อมันผ่านไปแล้ว ก็ต้องปล่อยให้มันผ่านไป
ณวันนี้พี่พีเค
นี่ก็ถือเป็นครั้งแรกไหมที่แบบว่าเราเจอเหตุการณ์นี้ที่แบบว่างานมันหายไปเลย
ใช่ใช่เป็นเป็นเป็นครั้งแรกเลย เพราะทำงานมา หก วันต่ออาทิตย์มา ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่โชคดีที่โชคดีที่ที่มีแม่มีพี่ชายคอย support
พี่พีเคขออนุญาตถามเอ่อเราคือหลาย ๆ คนนะคะเขาก็บอกว่า พิธีกรที่สามารถทำได้เหมือนพี่พีเคในวงการมีน้อยมากอะไรเงี้ยพอเราฟังแล้วเรา มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งให้เราไหมอ่ะ
โอ้เป็นกำลังใจอย่างมาก แต่ว่าแค่ขอโอกาสกลับไปทำกันละกัน แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าพิธีกรที่ที่เขามีประสบการณ์จริงๆเขาทำเป็นยังไง
คือเมื่อกี้คือเมื่อกี้บอกว่าไม่ไม่มีทางของานแน่นอนถูกไหมคะเพราะว่าอะไรอะคะด้วยเหตุผลอะไรเอ่ย
ทำไม่เป็น ขอโทษจริงๆทำไม่เป็นทำไม่เป็น เพราะว่าตลอด ยี่สิบห้า ปีงานงานมันจะวิ่งเข้ามาเองตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานทีวี งานอีเวนต์ งานลงเสียงมันจะมาเองตลอดครับ แล้วเราก็คิดว่าตอนเนี้ยเราเราสามารถกลับมาแล้วก็ทำได้ดีกว่าเดิม เพราะเราเรานั่งอยู่กับตัวเอง นั่งอยู่คนเดียวที่บ้านนะ มาสองสามเดือนแล้ว แล้วตกผลึกแล้วว่า เอ๊ะ เรามีจุดบอดตรงไหนไหม เราต้องให้เก่งขึ้นตรงไหนไหม แล้วตอนนี้คือแบบว่า เนี่ยให้ตอนนี้เดินกลับไปบนเวทีอ่ะ รันได้เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ก็คือเรายังมั่นใจใน
ด้วยความที่มันมีกระแสข่าวกลับมา แล้วกลัวมันจะกระทบถึง
ชินแล้ว <laughs> ชินแล้วครับบอกได้เลยว่า ตอนนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรที่ที่ทำให้ผม เสียใจได้แล้วเพราะว่า ชินซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
กับประเด็น
มันมี เรื่องของที่คุณเมย์เขาออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วคนก็เชื่อมโยงว่าเป็นเรื่องราวของเรากับ
โอ้ยแต่เอางี้ขอขอโทษนะถ้าเรื่องเรื่องส่วนตัวขอขอไม่พูดแล้วกันนะไม่ว่ากัน
วันนี้กำลังใจมาเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้มี
เอางี้เขาขอ มาค่ะ
นะครับ
คือคือดูลุ้นลุ้นมาก
มีเรียกเลยคุณแม่เลย
อ่าวันนี้เหมือนกับ เขาเป็นห่วง
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าตอนที่มีปัญหามากๆอ่ะ ผมดิ่งดิ่งสุดแล้ว
ค่ะ
และเขาก็พยายามจะเข็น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 เราขึ้นจนวันนี้ พี่อั๋นให้โอกาสขึ้นเวทีนี้เขาก็มานั่งดูเป็นกำลังใจว่า <laughs> อย่าอย่าพลาดนะอย่าทำพังนะแล้วเราก็โชว์เขาดูเลยว่าเนี่ย พิธีกรที่ดีที่สุดเขาทำงานกันอย่างนี้ ทำทำให้เขาดูครับ
พี่พีเคขออนุญาตถามเอาที่สะดวกตอบหรือตอบได้เลยนะคะกับดราม่าล่าสุดที่เกิดขึ้นพี่พีเคอยากพูดอะไรบ้างคะ
โอ้
หลายๆคนก็แบบมันมี
ขอ
อยากฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากฟังแบบชี้แจงจากพี่พีเคบ้าง
การคิดอ่า ใช่ค่ะอยากพูดถึงในแง่มุมไหนบ้างอะไรเงี้ยพี่
หลายคนอาจจะคิดแทนพี่ไปแล้ว
ในหลายๆอย่าง
อ่าใครเอาจริงๆนะใครอยากคิดอะไรคิดเลยแต่พี่ขอขอไม่พูดแล้วกันขอขออนุญาตนะไม่สื่ออย่าว่ากันเลยขอขอไม่พูดขอขอ
กับกับพี่ๆน้องๆในวงการบางคนอาจ จะไม่ได้อยู่ฝั่งเรา
ไม่ว่า
เราเราไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าไม่ว่าเลยครับไม่ว่า อ่าตอนมีปัญมีปัญหาเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่า คนที่รักเราจริงเนี่ย คือเราเป็นคนที่รักทุกคนนะ
ค่ะ
สื่อก็รู้เราเป็นคนที่คุยดีกับทุกคนใจดีกับทุกคน แต่พอมีปัญหาแล้ว มันเหลือแค่ กำมือเดียวที่เราไว้ใจได้
ค่ะ
แล้วเราก็จะจำกำมือนั้นนะไว้ตลอดชีวิต
เมื่อกี้พี่เคเคพูดว่าที่ผ่านมาเราเรารู้ว่าเราผิดแล้วเราอยากขอโทษ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้อยากขอโทษใครเป็นพิเศษ
ผมผมขอโทษไว้เยอะมากแล้วจนเลิกขอโทษแล้วครับขอโทษไปมันมันไม่ได้ขอโทษเป็นร้อยครั้งแต่ก็มันไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ ไม่เป็นไร ก็
ณวันนี้ณวันนี้พี่พีเคคิดว่าเรื่องเนี้ย มันจะจบลงยังไง ถ้าถ้ามันเหมือนมันมันมันหายไปแล้วแล้วมันก็กลับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นอ่ะกับประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะพี่
พี่คือคนที่โดนเยอะสุด ผมไม่อยากพูดคำนี้แต่ว่าแบบถือว่าพี่คือคนที่โดน
ใช้คำว่า ไกล่เกลี่ยแล้วกัน อืมเอาเอาให้มันจบแล้วก็เดินต่อต่างคนก็ ต่างไปทำงานหน้าที่ของตัวเองกันแล้วกันครับผมผมคงบอกได้แค่นี้ว่า ว่า นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว
การพูดคุยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
หมาย
ยังพูดคุยกันได้ใช่ไหม
พูดกันได้พูดคุยกันได้ครับ
อืม
พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้พูดคุยกัน
จะ จะมีโอกาสได้มาพูดคุยหรือเคลียร์ข้อสงสัยอะไรต่อเป็นไหมคะ
อันนี้ต้องแล้วแต่อนาคตเลยอะณตอนนี้ณตอนนี้ไม่รู้เลย
แล้วเขาติดต่อมาบ้างไหม
นะ ยังจ้ะ
อืม
ยัง ตอนนี้
ไม่ถึงขั้นฟ้องร้อง
ไม่อันนี้ไม่รู้ขอขอไม่ตอบนะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
แต่คือมันไม่ถึงปัญหาถึงขนาดที่ว่าเราจะไม่มีการคุยกัน
ย้อนย้อน คุยกันไม่
ไม่คุยคุย
แน่นอน
ได้
ได้ครับ
อืม
ถ้าเขาไม่เสร็จมาคุยได้หมาสองตัวก็ยังอยู่กับเขาแล้วก็ยังอยากจะอยากจะเอามาเลี้ยงมาสลับกันเลี้ยงบ้าง
อืม
ปัญปัญหาที่หนักหนาสุดตอนนี้คืออะไรอะคะพี่พีเค
สำหรับพี่คืออนาคต
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกว่า day by day ก็แล้วกันก็ทำไปให้ทำทำให้มันดีทุกวันอย่างวันเนี้ย มาขึ้นเวทีเนี่ยแม่ happy แล้วว่า เออลูกฉันกลับมาแล้ว
ค่ะ
พี่ชาย happy แล้วว่าเฮ้ยน้องชายฉันกลับมาแล้ว แล้วเราก็รู้สึก happy ว่า เออเรากลับมาแล้วแล้วกลับมาเก่งด้วย ก็ก็ ก็แค่นั้นครับ
แปลว่าช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาพี่พีเคคือไม่ได้เลยเหรอคะเพราะเพราะความที่บอกว่าแม่พี่ชายรู้สึกว่า
แสดงว่าหลังจาก
พี่กลับมาแล้วแปลว่าช่วงที่ผ่านมาพี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยคือหมายถึง
คือไม่หมายถึงว่าพี่ไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยใจ
อ๋อทำทำได้ทำได้แต่มันไม่มีงาน
อ๋อ
การเงินเรื่องส่วนตัวจิตใจ
ชีวิตส่วนตัวทางการเงินเงินยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายหลายคนเป็นห่วง
อ่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับตอนนี้แต่ว่าต้องขอบคุณแม่เพราะว่า แม่เขาบอกว่าจะเป็นยังไงก็ตามเดี๋ยวณตอนนี้คือพี่อ่ะออกมาจากบ้านตั้งแต่สิบแปดทำงานเองตั้งแต่สิบแปดจนถึงห้าสิบเนี่ย ปีนี้เป็นปีแรกที่แม่บอกว่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวแม่ดูแลให้
น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไม่มีเงิน อย่างนั้นไหมคะ
ตอนนี้มีเจ็ดร้อยในกระเป๋าเลย
เจ็ดร้อยไม่แต่ห้ามยืมอ่ะ
ใครห้ามยืมเลยนะใครห้ามยืมเลย
ไม่มีสุดในใน
แต่ต้องหูเพื่อยาเพชรอยู่นะ
ก็อันนี้แม่ให้
เออ
ไม่มีสุดในกระเป๋าณตอนนั้นมีเท่าไหร่
อันนี้แม่
น้อยที่สุด
ที่น้อยที่สุด
ที่มี
ในกระ
ตอนนี้ยังกว่าเจ็ดร้อยพูดจริงป่ะคะ
จริง
ตอนตอนที่เราบอกว่าไม่มีตังค์ สุด
ตอนนั้นมีเก้าร้อยสิบหกบาท ประมาณนั้น
อืม ใช่ไหมคะ
ฮะอะไร
สินทรัพย์ทรัพย์สินทรัพย์สินโดรถก็ยังมีอย่างนี้ไหมพี่
มีรถ มีรถมีบ้าน
ไม่อันนี้พูดถึงเงินดิไอ้
อ่า อ่า
พูดพูด
พูดถึงเงิน
พูดถึงเงินเนี่ยพี่เนี่ยพี่ชายพี่อยู่ข้างๆเนี่ยตอนไม่มีเนี่ยพี่ก็ขอยืมเขา
คือหลายคนที่เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงไหมพี่
อ่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพราะว่าเพราะว่าแม่แม่พี่พี่ชายพี่ยังอยู่มีมีปัญหาอะไรก็ก็พูดคำเดียวก็เขาก็ช่วยได้
อืม อืม
ขอขออนุญาตถามอีกนิดนึงค่ะ หลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงถึงใครแล้วใช่
ไม่ไม่
ไม่พูด
ไหมคะ
ไม่
ผมไม่ไม่
จะไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
พูดแล้ว
ไม่พูดพอนะ
เออ
เออ หมดนะ